ก่อนที่โลกจะลืมเนี่ยนะคะหัวหน้าพรรคพลเมืองไทยเนี่ย <laughs> นายเอกพรรักความสุขค่ะออกมาจัดงานเสวนาทางการเมืองนะคะใช้หัวข้อว่าการเลือกตั้งปี 2562 ค่ะซึ่งก็จัดขึ้นเมื่อวานนี้นะแล้วก็ยังมีไปจนถึงวันที่
อืม
13 มกราคมค่ะพี่แอนก็คือเขาเนี่ยจัด
ค่ะ วันอาทิตย์
ช่วงชิงซีนงานวันเด็กมากนะคะ
เออ
ที่ต้องบอกแบบนี้เพราะจัดตั้งแต่เช้า
เอออาศัยจังหวะอีกแล้วอ่ะ
9:30 ใช่นะคะถึงเวลา 4 โมงเย็นก็เป็นการร่วมกับผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคพลเมืองไทยในเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะคะซึ่งนายเอกพรบอกว่ากิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมแล้วก็แนะนำเทคนิคแก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคพลเมืองไทยทั้งแบบแบ่งเขตแล้วก็แบบบัญชีรายชื่อเพื่อใช้ในการปราศัยหาเสียงเลือกตั้งตามกรอบแนวความคิด 5 ประเด็นรวมไปถึงการให้ความสำคัญในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกในพรรคที่ยืนยันนะคะว่าพรรคนี้เขาบอกว่าเขาไม่มีการทะเลาะหรือว่ากระทบกระทั่งกันไม่มีการแย่งเขตลงเลือกตั้งเหมือนพรรคบางพรรคอันนี้ไม่ใช่นี่เติมเองนะคะเขาบอกว่าอยากให้สมาชิกเนี่ยอุ่นใจนะคะว่าเป็นเสมือนพี่เหมือนน้องกันที่สามารถทานข้าวหม้อเดียวกันได้นอกจากนี้ก็ยังได้พูดถึงสถานการณ์การเลือกตั้งในปัจจุบันที่กำหนดให้วันที่
อืม ค่ะ
14 มกราคมนี้เป็นวันรับสมัครเลือกตั้งสสแต่ถูกกำหนดให้เลื่อนออกไปแล้วก็ยังไม่มีใครเนี่ยสามารถตอบได้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อใดนะคะ โดยเรื่องนี้นะคะนายเอกพรเนี่ยก็ได้แสดงความหวังคือเหมือนเขาวิตกนะบอกว่าประชาชนเนี่ยจะไว้วางใจในทิศทางของพรรคแล้วก็การเลือกนายกรัฐมนตรีคนต่อไปพร้อมกับยืนยันว่าจะต้องมีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีที่ผ่านการเลือกตั้งเนื่องจากมองว่ารัฐมนตรีคนปัจจุบันน่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะเป็นเพียงนายกรัฐมนตรีที่ทำหน้าที่รักษาการเท่านั้นไม่ควรจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่เขาเรียกว่าครองอำนาจอย่างต่อเนื่องไปฟังเสียงคุณเอกพรเลยละกันค่ะ
อืม ค่ะ
มีกิจกรรมใน 5 เรื่อง เรื่องที่ 1 คือแก่นของพรรคพลเมืองไทย เรื่องที่ 2 คือความสามารถของผู้สมัครของพรรค เรื่องที่3เนี่ยคือเรื่องปฏิสัมพันธ์ระหว่างพรรคกับประชาชนทั้งประเทศ เรื่องที่ 4 คือผู้สนับสนุนทางการเมือง และเรื่องสุดท้ายคือความรู้สำคัญที่ต้องใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งครับ ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยวันนี้ หน่วยงานภาครัฐและผู้รับผิดชอบเนี่ยขาดความชัดเจน สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยเชิญพรรคทุกพรรคไปประชุมเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม เราก็คาดหวังว่าวันที่ 2 ที่ผ่านมาเนี่ยจะมีการประกาศกฤษฎีกาเลือกตั้ง และวันที่ 14 มกราคมคือวันจันทร์ที่จะถึงนี้เป็นวันที่สมัครสสแต่ปรากฏว่าเรื่องเหล่านี้ไม่เกิดขึ้น และยังไม่มีใครในประเทศนี้ตอบได้ ฉะนั้นปัญหาจึงอยู่ตรงที่ว่า ความชอบธรรมทางการเมืองควรจะเริ่มต้นได้อย่างไร ซึ่งโดยส่วนตัวในพรรคมีนโยบายเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี เพราะเห็นว่าการที่ผู้ปกครองประเทศเนี่ย ได้คัดเลือกนายกรัฐมนตรีมาเนี่ยบริหารมา 5 ปีแล้วเนี่ยเกิดประเด็นทางการเมือง ฉะนั้นการเลือกตั้งเท่านั้นจะเป็นการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีได้ ถ้าประชาชนไว้วางใจนายกรัฐมนตรีจากพรรคการเมืองต่างๆ ในส่วนของพลเมืองไทยก็มี ผู้ที่เราทาบทามเอาไว้แล้วอย่างน้อย 4 ท่านนะครับ ก็หวังว่าแต่ละท่านเนี่ยจะให้ความมั่นใจว่าพรรคจะได้ที่นั่งเกิน 25 ที่นั่ง และเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยนะครับคณะกรรมการบริหารพรรคก็จะได้ทาบทามอย่างเป็นทางการ แล้วก็เสนอชื่อบุคคลที่สมควรเป็นนายกรัฐมนตรีในนามของพรรคนะครับ ถ้าจะว่าไปแล้วท่านนายกปัจจุบันเนี่ย ท่านน่าจะทำหน้าที่เป็นเพียงนายกรัฐมนตรีรักษาการเท่านั้น ไม่ควรจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ต่อเนื่อง เพราะกฎหมายเลือกตั้งประกาศใช้ตั้งแต่ 11 ธันวาคมเนี่ยรัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยหมดความชอบธรรมที่จะทำเรื่องนโยบายใหญ่ ๆ แล้วทำได้แต่เพียงเป็นการเตรียมการเลือกตั้งนะครับ ฉะนั้นถ้าหากว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันเข้าใจผิดดำเนินนโยบายลดแลกแจกแถม หรือเอาอกเอาใจโดยหวังว่าจะมีพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลเนี่ยจะได้ประโยชน์ นั่นแหละคือปัญหาใหญ่ของบ้านเมืองนะครับ ฉะนั้นโดยส่วนตัวและพรรคได้ปรึกษากันแล้วนะครับว่า เราต้องยืนยันการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีผ่านการเลือกตั้งครับ